ครับเช่นเคยครับนะตอนนี้เรามาลุ้นกันครับนะวันนี้วันที่ 13 วันมหาสงกรานต์นะปี 63 ครับเช่นเคยครับนะเรามีการแข่งขันกันนะก็คืออวยพรปีใหม่นะให้กับบุพการีผู้มีพระคุณนะครับนะที่เราจะแคปหน้าจอส่งมากันนะครับเรานัดกันที่ 8:15 น.ตอนนี้ 8:14 น.แล้วครับตอนนี้ตัวเลขขึ้นมา400 กว่าแล้วครับโอ้โหฟุบฟับฟุบฟับเลยตื่นเต้นมากๆเลยครับโอ้โหตอนนี้ ขึ้นมากันอย่างอ้าวได้แล้ว15 นาทีแล้ว 8:15แล้วครับเรารู้แล้วนะคนที่8เท่านั้นนะครับกติกาเดิมนะครับคนที่8เท่านั้นนะครับนะ ตอนนี้15 นาทีเรียบร้อยแล้ว 8:15 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้นะจะขึ้นที่เท่าไหร่ครับนะโอ้โห580 590ครับมาโอ้โหดูจอนี้โอ้เยอะแยะไปหมดโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นครับ 600 กว่าแล้ว600 กว่ามาดูครับว่าจะไปหยุดที่ตรงไหนตอนนี้ เรารู้แล้วว่าใครชนะนะเพราะว่าเวลาตรง เวลาตามกำหนดแล้ว 8:15 น.นะมาสักพักแล้วละนะแต่เราจะดูว่ายอดจะไปถึงไหนครับผู้เข้าประกวดผู้เข้าแข่งขันโอ้สับกันใหญ่ใส่กันใหญ่เลยโอ้สุบสับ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 เลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับนะครับนะเป็นการร่วมสนุกกันระหว่างการทำงานเนาะของทีมงานครับถ้าใครเห็นโพสต์แชร์ตรงไหนนะครับถ้าอยากมาร่วมทำธุรกิจด้วยกันก็เชิญนะครับร่วมสนุกด้วยกันก็เชิญนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสู่ครอบครัวพอลิน่าเน็ตเวิร์กครับ นะโอ้โหมา700กว่าแล้ว700กว่าแล้วลองมาดูโอ้โหใส่กันมามีคลิปด้วย <laughs> มีปนมามีคลิปด้วยตอนนี้เรากำลังแข่งท้ายผลนะครับนะอวยพรกันอันนี้เข้าไป16 นาทีแล้ว700กว่าแล้ว700กว่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับมาดูกันว่าใครจะได้ใครจะได้โอ้โหนะ ใส่กันเยี่ยมล่ำลุ่มล่ำเลยเยี่ยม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 เอาสู้ๆนะครับสู้ๆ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 เอาสู้ๆสู้ๆสู้ๆนะความสำเร็จรออยู่ครับสู้ๆเอาใส่เข้ามาสู้ๆใส่เข้ามาสู้ๆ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 ครับสู้ๆกันนะครับ สู้ๆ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 อ่ะสู้ๆสู้ๆนะอึบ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 สู้ครับสู้ครับทีนี้โอ้อันนี้700กว่าแล้วครับนะสุดยอดจริงๆอ่ะสุดยอดสุดยอดเอ้ยอีกนิดอีกนิดอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวสู้ๆอีกนิดเดียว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 นะสู้ๆนะครับสู้ๆสู้ๆอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เยี่ยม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 สู้ๆนะครับสู้ๆเอายุ <laughs> โอ้สุดยอดเลยเอาสู้ๆสู้ๆสู้ๆ สงบนิ่งยัง800กว่าแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไหนดีกว่า800กว่าแล้วเราไม่รอแล้ว2 นาทีกว่าแล้วเรามาดูนะครับ ข้างในเรานัดกันที่ 8:15 เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ 8:14 คนสุดท้ายนะแล้วเข้า 8 โมงที่ 15ปั๊บเราจะดูว่าคนที่1เป็นใคร <coughs> ครับลองมาดูกันนะครับ ตื่นเต้นมากๆเลยเอาฟุบฟุบฟุบเข้าไปเข้าไปโอ้ผมก็ลุ้นทุกวันเลยนะตื่นเต้นนะคอแหบคอแห้งหมดแล้วสนุกสนานนะครับนะเยี่ยมเลย14นะ8โมง14แล้วนะครับ8โมง14 8โมง14 8โมง15เจอแล้ว15เจอแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่า14คนแรกเป็นใครครับ14คนแรกเป็นใครครับ คนแรกและ1514คนสุดท้ายเป็นใครครับและ15คนแรกเดี๋ยวเรามาดูตอนนี้ยัง15อยู่นะครับ15อยู่เอ้าโอ้เดี๋ยวเมื่อกี้15แล้วอ่ะ14เหรอมันต้องมาทางนี้สิโอ้เราก็งงเลยเดี๋ยว <coughs> 14คนแรกเป็นใครครับ เรามาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกัน คนที่8เท่านั้นนะครับที่จะได้รางวัลนะ14คนสุดท้ายเป็นใครครับมาลุ้น14คนสุดท้ายเป็นใครครับลุ้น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 เดี๋ยวยังลุ้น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 อ้าวเดี๋ยวโอ้ยังอีกเหรอเดี๋ยวเมื่อกี้เจอ15แล้วทำไมอยู่ลึกยังล่ะ14คนสุดท้ายเป็นใครครับ ค่อยๆลุ้นไปเรื่อยนะครับตื่นเต้นตื่นเต้นเอาลุ้นๆนะครับลุ้นนะตอนนี้ก็ยังส่งกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่เข้ามาดูข้างในแล้วนะโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวดูคนสุดท้ายก็อ้าวเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วทำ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 14คนสุดท้ายท่านหัดฤทัยนะครับ คนสุดท้ายมาดู15คนที่1ท่านคลองมาคนที่1นะพี่พรคนที่2พี่นุ้ยนะคนที่3ท่านพรรษาคนที่4ท่านพันธิลาคนที่5ท่านบัวศรีคนที่6นะท่านลงคารคนที่7มาลุ้นกันครับ คนที่8เป็นใคร ทำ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 คนที่8คือท่านไดมอนด์ดอนลายินดีด้วยครับท่านไดมอนด์นะท่านหันไทยก็เฉียดไปนิดเดียวคนที่9นะครับ คนที่9ยินดีด้วยนะครับ ครับยินดีด้วยครับผมตอนเย็นเจอกันครับ